ดูผู้หญิงคนนี้นะคะ
ครับ
เดินทางจากภูเก็ตมาเพื่อขอความเป็นธรรมเลยนะคะ และอยากได้รับความช่วยเหลือจากการที่ถูกอดีตแฟนหนุ่ม เป็นถึงทนายความด้วยนะ แต่กลับไปใช้วิชาความรู้เนี่ยมาข่มขู่คุกคามเธอนานถึง สอง ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
แล้วเธอบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงจนถึงขั้นคิดสั้นมาแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบหก ปีนะคะ เธอมาขอความช่วยเหลือที่กระทรวงยุติธรรม หลังถูกแฟนเก่าที่เป็นทนายความอายุ สามสิบเก้า ปี ทำร้ายร่างกายตามข่มขู่คุกคาม ต้องหวาดระแวงมานานถึง สอง ปีแล้ว ก่อนหน้านี้คบหากับทนายคนนี้ตั้งแต่ปี หกหก แต่ไม่ได้แต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสกัน ฝ่ายชายมายืมเงินก้อนแรก แปดแสน บาท ตั้งแต่ยังไม่ได้ตกลงคบกันเลยนะคะ
ครับ
โดยบอกว่าจะเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องคดีความ และจะเอาไปสร้างบ้านจนเสร็จปลายปี หกหก มายืมเงินอีก สี่แสน บาท ตอนนั้นเนี่ยตกลงเป็นแฟนกันแล้ว เธอก็เลยไม่ได้คิดอะไร
เอาเป็นแฟนกันก็หยิบยืมกันได้
อ่า สี่แสน ก็ให้ไปอีกระหว่างที่คบกันฝ่ายชายเริ่มมีพฤติกรรมชู้สาว
ครับ
มีปัญหาผู้หญิงคนอื่นอยู่เรื่อยๆนะคะ จนเธอไม่สบายใจก็อยากจะแยกตัวออกห่างละ และขอเงินที่ฝ่ายชายยืมไปคืน แต่ฝ่ายชายบอกว่าเธอเนี่ยให้โดยเสน่หา ถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาคือไม่ได้เป็นการกู้ยืมอะ
เหมือน อ่ะเอาข้อกฎหมายมา
นี่แหละ เธอก็เลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเหมือนถูกเอาเปรียบด้วยหรือเปล่า แล้วฝ่ายชายไม่ยอมเลิกรามารังควานตามให้เธอกลับไปคืนดีด้วย บางทีไปดักทำร้ายอยู่ที่ที่ทำงาน ไปเที่ยวร้านเหล้ากับเพื่อน ก็ตามไปอาละวาดตบตี ตะโกนกล่าวหาว่าเธอมีชู้ต่อหน้าสาธารณชน จนทำให้เธอรู้สึกอับอายค่ะ
เธอเล่าเพิ่มเติมคุณผู้ชมครับบอกแฟนเก่าเนี่ยยังโพสต์ประจานเธอในโลกโซเชียลทุกวันกล่าวหาว่าเป็นชู้กับคนนั้นบ้างคนนี้บ้างนะครับใครที่เข้ามาช่วยเหลือเธอทุกคนต้องเดือดร้อนหมดซ้ำยังขู่ว่าหากไปแจ้งความจะปล่อยคลิปวิดีโอไม่กลัวด้วยเพราะว่ารู้กฎหมายหากถูกดำเนินคดีก็สามารถทำให้ผิดเป็นถูกได้ทำให้ที่ผ่านมาไม่กล้าดำเนินคดีเพราะว่าแฟนเก่ามีเขาเรียกว่าความรู้เรื่องข้อกฎหมายอะ
ค่ะ
ดำเนินคดีกับคนอื่นไปทั่วเธอก็เลยกลัวว่าเอาถ้ามันมีความรู้แบบนี้
อืม
เธออาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่าลองฟังเสียงเธอดูครับ
ค่ะ
เอาภาพผมมาโพสต์นะครับ มองอย่างนี้ก็เป็นภาพผมนะครับ ปิดบังแค่ขีดขีดเขียนเขียนตัวเล็กๆแต่อย่าลืมนะผมเป็นบุคคลสาธารณะนะครับผมก็ฟ้องแน่นอนนะครับ ตัวเองก็ไม่มีตังค์นะครับตัวเองก็จนอยู่แล้วนะครับหาเรื่องเสียตังค์ให้ทนายความ หาเรื่องจ่ายค่าเสียหายค่าเสียหายของผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่า หลายแสนนะครับทนาย
อื้อหือ
อันนี้เป็นฝ่ายชายนะ
ค่ะอ้าวทีเนี้ยพอฝ่ายชายคุกคามหนักขึ้นนะถึงขั้นจ้างคนมาคอยติดตามเธอบอกผู้เสียหายเนี่ยย้ายไปที่ไหนเนี่ยก็ยังถูกคุกคามจนเครียดถึงขั้นเคยคิดสั้นเลยเพราะว่าไม่สามารถจะอยู่ในสภาพแบบนี้ต่อไปได้แล้วนะคะ
กลับ
ก่อนจะตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิเป็นหนึ่งโดยผู้เสียหายแจ้งความไว้สามโรงพักด้วยกันคือสภ.เมืองภูเก็ตสภ.ฉลองและสภ.วิชิตในข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็เรื่องของการตามคุกคามข่มขู่ไปจนถึงจ้างวานฆ่าด้วยนะคะฟังเสียงผู้ร้องเรียนค่ะ
คือหนูเคยคิดสั้นด้วยนะคะหนูเคยคิดสั้นคิดจะฆ่าตัวตายด้วยเพราะว่าที่ผ่านมา ทนายท่านนี้ค่ะ จะบอกหนูคนที่เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นชู้กับหนูทุกคนแม้กระทั่งตอนนี้หนูทำงานอสังหาเป็นนายหน้าอสังหา ก็ได้โทรไปหาผู้ใหญ่ ให้เลิกจ้างงานหรือเลิก ให้เลิกให้เลิกจ้างหรือเลิกติดต่องานเลิกร่วมงานกับหนูเพราะไม่งั้นอ่ะก็จะโดนฟ้องฟ้องด้วยคือทำให้หนูไม่มีที่ยืนในสังคมคือตอนนี้แบบ หนูไปอยู่ที่ไหนตอนนี้หนูย้ายคอนโดสามที่แล้วค่ะก็ตามไปคุกคามคุกคามแล้วก็
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณผู้ชมครับฝ่ายชายออกมาโต้ทันทียืนยันว่าคบกับฝ่ายหญิงมาสี่ปีไม่เคยทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงเลยนะครับและไม่เคยยืมเงินฝ่ายหญิงมีการส่งเสียเลี้ยงดูฝ่ายหญิงมาตลอดด้วยก็ให้เงินเดือนละ สองถึงสาม แสนโอ้ให้เยอะนะฮะระหว่างคบกับฝ่ายหญิงรับรู้มาตลอดว่าตัวเองเนี่ยมีโลกหลายใบมีแฟนหลายคนแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใครจนกระทั่งไปสู่ขอฝ่ายหญิงกับทางครอบครัวแต่กลับไปเจอฝ่ายหญิงอยู่กับชายอื่นจึงบอกว่าหากต้องการเลิกให้โอนเงินสองล้านบาทสองล้านคืออะไรเป็นเงินค่าสร้างธุรกิจกับที่บ้านฝ่ายหญิงและเงินที่ซื้อรถที่ฝ่ายหญิงใช้ในปัจจุบันแต่ฝ่ายหญิงไม่คืนให้ยอมรับว่าจ้างคนไปติดตามจริงๆแต่แค่ให้ไปดูแลหลังจากที่ทะเลาะกันเพราะกลัวฝ่ายหญิงจะน้อยใจและหนีไปที่อื่นไม่เคยจ้างให้ไปทำร้ายเชื่อว่าที่ฝ่ายหญิงออกมาร้องเรียนเกิดจากความไม่พอใจที่ตัวเองเนี่ยฟ้องร้องคดีอาญาและแพ่งกับฝ่ายหญิงกว่าสี่คดีนะครับจากนี้ยืนยันว่าจะเลิกกับฝ่ายหญิงและจะไม่ยุ่งเกี่ยวอีกครับ
ไม่เคยให้ใครไปทำร้ายแฟนผมถ้าเสียบ ไอ้ที่เสียบอะถ้าถ้าถ้าผมพิมพ์นะเสียบผู้ชายอันนั้นคือพูดเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่นิยมการใช้กำลังเพราะผมเป็นทนายความไม่ได้ทำร้ายครับผมโดนตีหัวแตกมาสามรอบจากผู้หญิงคนนี้ตีผมหัวแตกผมไม่เคยดำเนินคดีอะไรของผมไม่เคยไปแจ้งความนะครับแล้วก็ภาพนั้นเป็นภาพสมัยไหนไม่รู้นะครับต้องถามเวลาด้วยภาพสมัยไหนแล้วดูร่องรอยนะครับที่ผมเห็นในหัวกระแสเมื่อกี้เป็นร่องรอยของการถลอกพี่ครับผมเป็นทนายรายได้ผมสองสามล้านนะครับต่อเดือนผมจะไปยืมเขาทำไมอ่ะถามผมเป็นทนายที่มีชื่อเสียงนะแล้วที่นี่คือปัญหาคือว่าเขาทำงานอะไรมีเงินจากไหนให้ผมยืม
โอ้เป็นทนายรายได้เยอะนะเดือนละ
โอ้
สองสาม ล้านนะฮะ
โอ้ก็ก็สามารถให้เงินผู้หญิงคนนี้ได้เดือนละเป็นแสนๆ
ก็เดือนละ สองสาม แสนนะรายได้เยอะทีเดียวนะฮะ
ข้อมูลไม่ตรงกันเพราะผู้หญิงบอกมายืมเงินเนี่ยเป็นล้านละรวมๆหลายๆครั้งอ่ะเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงละค่ะทีนี้ทางมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยนะคะบอกว่าทนายความคนนี้เนี่ยยังเอารายการดังไปแอบอ้างในการรับคดี
ใช่ ครับ ครับ
แล้วไปทิ้งคดีจนผู้เสียหายมากกว่า ยี่สิบ คนอันนี้เหตุการณ์ที่ภูเก็ตอ่านี่ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยที่ปรึกษารัฐมนตรียุติธรรมรับเรื่องร้องเรียนแล้วเดี๋ยวจะส่งหนังสือขอความร่วมมือไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งรัดดำเนินคดีทั้งสามสภ.ที่ภูเก็ตนะคะรวมถึงสภาทนายความให้ตรวจสอบมัญญาตทนายความของคู่กรณีผู้ร้องเรียนด้วยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังพูดไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
ใช่ค่ะ
ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ครับ